กรณีที่เราต้องการเพิ่มของข้อความบนสไลด์นอกเหนือจากที่มีอยู่ในสไลด์เลเยอร์ในส่วนของเพจโฮลเดอร์แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างกล่องข้อความเพิ่มเติมได้โดยมีวิธีการดังนี้นะครับก็คือขั้นแรกไปคลิกที่แท็บเมนู Insert แท็บเมนู Insert ด้านบนตรงนี้ จากนั้นเลือกสไลด์ที่เราต้องการในที่นี้เราจะพิมพ์บนสไลด์แผ่นนี้เสร็จแล้วก็ไปคลิกตรงเมนู t e x t Box ตรงนี้คลิกตัว t e x t Box ก็จะ Active นะครับจากนั้นสังเกตดูเคอร์เซอร์ก็จะเปลี่ยนไปเราก็ทำการคลิกลงบนพื้นที่ว่างที่เราต้องการพิมพ์ ก็จะแสดงแดร็บบอบ็อลกขึ้นมาให้ทำการพิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะปรับแต่งของข้อความตรงนี้ได้นะครับจะเพิ่มขนาดตัวอักษรขยายหรือจะลากไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการได้อืมนี่ก็เป็นในส่วนของ การปิมข้อความลงบนสไลด์นะครับ